สวัสดีครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้มากับน้องๆแล้วก็เพื่อนเปานะ
สวัสดีครับผมเปาเดินสำรวจป่านะท่านผู้ชมนะครับ
ก็ฝากเข้าไปติดตามเพื่อนเปากันด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็มีน้องสองคนนะน้องต้นไผ่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม ต้นไผ่กับภูผานะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะเราจะมาทำอะไรกัน
จะพาเพื่อนเบสนะครับไปหายิงนกแถวๆบึงพีโพงนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าแถวๆนั้นอ่ะมีนกเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม
ครับผม
ก็ ผมกับน้องต้นไผ่และน้องภูผาเนี่ยไปหายิงประจำเลยนะท่านผู้ชม
ใช่น้องเนี่ย
แต่ก็ข้างในบึงเนี่ยมันจะเต็มไปด้วย ความอันตรายทั้งนั้นเลยนะเพื่อนนะ
ข้างในนู้นเป็นบึงผีโพงใช่ไหม
ใช่ฮะพอแถวๆนั้นนะมีนกเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม โอเคครับผม
นี่เลยนะทุกคนหนังกระติกที่น้องเนี่ยได้ทำไว้นะ
นี่
นานละ น้องต้นไผ่ก็มีน้องภูผามีไหม
ก็จะมีของ ภูผามี
โอ้ก็ หนังกระติกนี่นะทุกคนมีหนังกระติกด้วยนะ ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปกันเลยดีกว่าครับผม
แล้วอะไรนะพวก ไป
ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เรา ทั้งสองด้วยนะครับ
ทั้งสี่ เลยครับสี่คน <laughs> สี่
4 คนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผม
เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไป
นี่เลยนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ที่ป่าแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะแยกกันหานะเดี๋ยว
ว่าเลยเรื่องนี้
ควานหนอคือ โลมาโล
ก็เดี๋ยวผมกับ
เดี๋ยวเราจะแยกกันนะทุกคนเพื่อนเดี๋ยวไปทางนู้นนะ
เพื่อนเบสเนี่ยจะแยกกัน เดินหา
ที่ก็ลูก
ท่านผู้ชมนะ
อี โอ้ ตมีป่ะ
ก็จะไปกับผมนะครับ ต้นไผ่ก็จะไปกับเพื่อนเบสนะ
ครับ
ก็หาต้นหิน
ทุกคนผมเจอพุทรานะไม่รู้ว่ากินได้นะ นี่เลยพุทรา เต็มเลยนะทุกคน เดี๋ยวเก็บหินให้น้องด้วยนะ มือแล้ว ตัวน้องชี้อะไรไม่รู้นะ เลย เพื่อนไปทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะ ให้รีบข้อควะ ไปทางนี้เลย ว่าเราเดินเนี่ยเราจะ หาเก็บก้อนหินด้วยนะทุกคน คือน้องเนี่ย อยากจะมายิงนกนะ เรามาเนี่ยก็ช่วงเย็นเลยนะครับผม เดี๋ยวนกวางในที่ถูกเหรอ ที่นี่เนี่ยก็ไม่ค่อยห่างไกลจากหมู่บ้านคนนะครับพี่ๆ เราเนี่ยจะได้ยินเสียงมอไซค์นะ เฮ้ย เหมือนจะมีเสียงไก่ด้วยนะทุกคน ไก่ป่า แฮร์รี่ เดี๋ยวไปทางนี้ ไป มีเสียงไก่ป่าด้วยนะ ทุกคนครับ นี่ก็เป็นต้นพุทรานะ โห นกน่าจะมากินนะทุกคน อึ๊บ เจอนกว่ะเพื่อน พุทราเต็มอะ อ้อ เอาขึ้นมา หนูมาอ้อเนี่ย เดี๋ยวได้ยินเสียงนกข้างในไปดูดิไป ภูผา น้องต้นไผ่ให้กินเลย ให้กินเจาะ เจาะกระไคร้น่ะ เลย จุยเจาะวะ เฮ้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องเนี่ยถือกล้องนะ เฮ้ย บอกให้เจอพี่ด้วย เมื่อกี้เราได้ยินเสียง ว่า ไม่เจอเลยเพื่อนเมื่อกี้เกือบได้นกละ อี ทุกคนน้องบอกว่าน้องเจอนกแล้ว เลยสิก่อไปได้ป่ะทางเนี้ย ไม่รู้นะทุกคนว่าที่นี่น่ามีปลาหรือเปล่านะ ถ้ามีเนี่ยก็อยากจะ พาน้องเนี่ยมาหาตกปลากันด้วยนะ เปล่า ตรงนี้มีปลาป่ะ
ปลามีนะมีเยอะนะปลา ตัวใหญ่ด้วยนะ
จะไปได้ไงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนผมเจอใครไม่รู้นะถือไม้มานะ เปล่า แฮร์รี่แฮร์รี่ มานี่มานี่
ตอนนี้เราเนี่ยเดินมาถึงที่โค้ง
นั่นน่ะ กูเจอใครไม่รู้ ถือไม้มาเนี่ย
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนพา อุ้ย ถอยกันถอยก่อน ขามั้งขา
ค่ะ
ขา เฮ้ย ให้กินดิ
ไปกี่
ให้กินดิ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยให้กินดิ เฮ้ยเบา เราโดนจับ เฮ้ย เบา ไม่ใช่น้องเลยแล้ว เป็นง ผมต้องวางกล้องนะทุกคน เฮ้ย
ไอ้พี่คุณแทง
อุ้ยโดนเลย
รับรองว่า มันไม่มีแล้ว
โอ้ นิ่งเลย มีมึงแทงโดนไหมเพื่อน เฮ้ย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 
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนนี่กันนี่กัน
เพื่อน ให้กินดิ ถอยก่อน
เหมือนกับว่ามันไม่รู้สึกอะไรเลยพี่
เฮ้ยกิลี่ น้องต้นไผ่มานี่แล้ว ไป อุ้ย เพื่อนเดี๋ยวเราหาที่แอบก่อนไหม เฮ้ย ไม่น่าตามมานะทุกคน เมื่อกี้เนี่ย เพื่อนเปาเนี่ย ฟันโดน หลายทีเลยนะ
หอม เจ้าบัวบ๊ายบาย
โอ้ย
เป็นไงเพื่อน
โคตรเหนื่อย
ตะกี้นี่แทงโดนหลายทีเลยนะท่านผู้ชม
โห
เหมือนกับว่ามันน่ะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เหมือนกับมันไม่รู้สึกอะไรแล้วนะมันลุกขึ้นเหมือนกับว่าจะลุกขึ้นมาต่อนะ เราเลยต้องหนีต่อนะครับ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยยังตามมาหรือเปล่านะท่านผู้ชม ตอนนี้เหนื่อยกันมากเลยนะ เราจะขอพักแป๊บหนึ่งนะ
เมื่อกี้เนี่ยเราเจอเหมือนจะไล่ตามเลยอ่ะ
ใช่ไหมมันลุกขึ้นไหมเพื่อน
เออ ฮะ
มันได้ลุกขึ้นมาตามไหม
มันลุกขึ้นลุกขึ้น
โหหนังเหนียวนะท่านผู้ชม
เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนเดิน
นะ เฮ้ย มันมาจากฝั่งนู้นปะวะ เสียงเดินอยู่ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม
ฮะ
ไอ้เบ็ดไปทางนู้นดีกว่า เอา
เฮกิลี่เฮกิลี่ น้องต้นไผ่ มานี่น้องฟ้า ไปไหนแล้ววะเพื่อนเมื่อกี้เราเจออยู่แถวเนี้ย
ได้ยินเสียงลงที่แถวนู้นนะ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินไปที่นี่นะ
ไปไหนแล้ววะ ในบึงนั้นนะมีปลาไหม
นี่ ปลาเนี่ยตัวใหญ่นะ
ใช่เหรอ โหน้องแต่ละคนเนี่ยเหนื่อยทั้งนั้นเลย เฮ้ยนี่บอลอะไรเนี่ย
ตอนนี้มา เจออีกบึงหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะ
มีปลาป่ะ
อันนี้บึงที่สองนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเพื่อน
นู่นไง
เฮ้ย พี่เสียบ เจอไหมพี่ เฮ้ย
มันเดินเจ็บตัวดู
มันเดินเจ็บด้วยนะ เอ้ย ไอ้เพชร
เฮ้ย
อาการเนี่ยเจ็บหนักเลยนะ
กูเจอมึงแทงโดนเข้าจังๆเลยเพื่อน เอาไงดีวะ
เฮ้ย ไอ้เบสถอยก่อนถอยก่อน
เดี๋ยวพาน้องถอยก่อนเพื่อน แต่ว่ามันเจ็บตัวนะนั่นน่ะ
ดูดิมันเจ็บสาหัส
เมื่อกี้เนี่ย
เลยนะ
มันกำลังจะฟันน้องต้นไผ่เลยนะ
เอานี่นะ
ดูดิมันตามมาปะ
เหมือนกับว่ามันไม่ตามนะเบนนะเฮ้ย เมื่อกี้เนี่ยโผล่ออกมาที่หนึ่งนะทุกผู้ชม ไม่รู้ว่าตามมาหรือเปล่านะ เจอไหมเจอไหม เหมือนแกเนี่ยนั่งเจ็บอยู่นะทุกผู้ชม ไปดูเพื่อน
หนูขอเลยอีกวะ
โอ้ขอพี่อ่ะ โอ้ขอพี่ไปแฮป่ะ
เพื่อน เตรียมมีดมาดิ เราเอามีดมาด้วยนะทุกคน ป้องกันตัว เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูนะครับ เมื่อกี้นะกูเจอมึงแทงโดนหลายทีเลยนะ
หลายทีแทงโดนหลายทีแล้วไม่รู้ว่า
ทั้งแทงทั้งฟันนะ
มันก็มีโดนบ้าง
เหมือนเขาเจ็บเลยนะทุกคนครับ
โดนหลายทีนะ
จริงๆอะ
ดูดิ
เราจะไม่กล้าทำร้ายนะแต่ว่าเขาเนี่ยไล่ทำร้ายเราก่อนไง
ใช่ใช่ ดูดิ
ไปดูใจดิวะ
อาการเนี่ยสาหัสเลยนะพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจนะท่านผู้ชมนะ
ป้องกันตัวไง
ใช่ครับเราเนี่ยป้องกันตัวไว้นะ เฮ้ย
กลิ้งไปนู่นละ
หมดสติแล้วเปล่าเว้ย
อย่าเข้าไปใกล้นะเพราะว่าในมือมันอะ ถือไม้ไว้อยู่นะเพื่อน
เหมือนกับว่าหลับไปแล้วนะเวท
พี่ ลองเรียกดูพี่ครับ
เจ้า
เออจอ
โหแทงโดนไล่ทีเลยนะไม่น่ารอดหรอกเวท
เก็บมีดก่อน
เอาไงดีวะเรา
เราพาน้องเขากลับก่อนไหม
เออ
เดี๋ยวเราพาน้อง
ดูพี่สิ น้องมันวิ่งเลยนะใช่
น้องเขากลัวนะ น้องเขากลัวใหญ่นะเพื่อนเดี๋ยวเราต้องพาน้องเขากลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไป กับไอ้ที่เราไปจอดรถไว้ข้างหน้านู่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ดูน้องเขาเนี่ยกลัวนะแต่ละคนเนี่ยวิ่งหนีแบบเฮ้ย
เฮ้ย
แต่มือยังดิ้นอยู่เลยนะเพื่อน
ยังดิ้นอยู่นะพี่ โจรตัวเนี้ยหนังเหนียวด้วยนะเบส ทำมากี่ทีแล้วไม่รู้
ตรงไหนบึงพี่พงอยู่ไหน
สองบึงนะอันนี้ก็บึงแรกบึงที่สองที่เราผ่าน
อ๋อ บึงนี่มีปลาไหมพวกปลาชงปลาช่อนอ่ะ
โอ้ ปลาตัวใหญ่เยอะนะเนี่ย
ใช่เหรอน่ามาปักเบ็ดเนาะ
ใช่ใช่
เอาไงดีเพื่อน ไป เราว่าเราถอยกลับไปเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้วด้วย น้องเนี่ย ตกใจแบบน้องเนี่ยน่าจะกลัวเลยนะ
เดี๋ยวเราเนี่ยกลับกันดีกว่านะเบนนะ ก็ ตรงนี้ก็
ปล่อยอย่างนี้แหละ
เราคงจะต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ยเลย
เดี๋ยวมันก็ น่าจะกลับไปรักษาตัวเองเองแหละ
เพราะว่าแกเนี่ยเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยหมดสติเท่าไหร่นะยังดิ้นดิ้นอยู่นะท่านผู้ชมนะ
เมายาบอกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่
อาจจะเมายุงเมายาก็ได้นะทุกคน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาดูกันต่อไอ้เบ็ด
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาดูกันนะ
อาจจะเจ็บ พรุ่งนี้เช้าลองกลับมาดูไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะกลับมาดูต่อนะครับ ไปไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าน้องเนี่ยกลัวกันไม่ไหวนะท่านผู้ชม
วันนี้นกเราก็ไม่ได้นะ
ใช่ไม่ได้นก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา พาน้องกลับไปกินข้าวดีกว่า ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกัน ข้างนอกเลยนะที่เราเปิดคลิปอะ
ใช่ครับผมโอเคครับท่านผู้ชม
โอเคครับทุกคนนะตอนนี้นะครับเราก็ได้กลับมาที่เราเปิดคลิปแล้วนะ นี่แหละนะน้องเนี่ย กลัวนะทุกคน เราเนี่ยก็เลย
เรียกว่า เรียกลิ้นลงมาน้องกลัวมากเลยนะ
น้องกลัวใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยต้องพาน้องกลับนะสรุปว่าวันนี้เราไม่ได้นกสักตัวนะแต่ว่าเราไปเจอไม่รู้ว่าเป็นโจรป่าหรือว่าเป็นคนบ้านะทุกคน
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อาจจะเป็นพวกเล่นยาแล้วเมายาอย่างงี้ก็ได้นะสติหลุดเลยอะ โห ดีนะน้องเนี่ยก็ไม่ได้รับ อันตรายใดๆนะทุกคน
อะไรนะใช่
ถามน้องคนนี้ว่าเขาเจ็บตัวที่โดนจับอะ
นชาไม่มีอะวะ ไม่เป็นไร
ไม่เจ็บเท่าไหร่น้องบอก
ไม่เป็นไร
ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่านะก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆใครที่ชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งไลค์บอกว่า
กดติดตาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์คนละหนึ่งไลค์ได้
คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้ง4ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเรากลับเลยดีกว่าเพื่อน
ครับ ไป